มากับฝนมื้อนี้มากับฝนพี่น้องมากับฝนครับ ฝนมาแล้วฝนมาแล้วฝนห้ามตกอยู่กลางตลาด สิมาเอาปลาเอาเห็ดเอาหอนเพิ่นบัดนี้ เออ ฝนมาแล้วจ้าฝนมาแล้วจ้า ตื่นแม่ตื่นแม่ ใส่ละเขียดนั่น เว้ย ฝนห้ามเจ้าแล้วเนี่ย มีพี่น้องไอ้ผู้นั้นล่มมาแล้วฝนมาแล้วครับพี่น้องครับ เฮ็ดจังไดบัดนี้สิได้เอาบักข้อได้บัดนี้ เอาบักข้อบักข้อนี่จ้านี่จ้าแม่เฒ่าเสียบักข้อให้จ้าเร็วๆฝนสิตกห้ามแม่เฒ่า สองถุงนะแม่เด้อถุงละโลสองถุงนะแม่
บ่ได้โลละว่าถุงละ 50 เอาร้อย
บ่เอาโลดเอาโลด เอา
อุ้ยอาติดให้อ้าย
เอามาโลดเอามาโลด ฝนสิมาค่ำแล้วก็ละคุณแม่เอ้ย
โอ้ย
จ้า
เอามาอีกถุงหนึงให้อ้าย
เอาจัดให้เพิ่น
เรามาเนี่ย
บักข้อกะถือว่าใหม่ๆสดๆอยู่เลยพี่น้องเอ้ย สองแม่เฒ่ากับอันลูกสาวเพิ่นกำลังแพ็คบักข้อให้อยู่ย่านฝนตกค่ำไปจะได้เจ๊บางดาวว่าน่ะแซ่บอยู่บ่ จ้า โอ้ย
เว้าแล้วไม่เฒ่าเว้าบ่ได้ก็เกาหัวแล้วไม่เฒ่าก็ปากลวก
เกาหัวเกาหัวเกาหัว จ้า มาแล้วอีหลีบักข้อ มันก็มีหน่อยใหญ่หน่อยๆเนาะแม่เนาะ เออตกอีหลีบาดนี้พี่น้องเอ้ย ไม่อ้วนไม่อ้วนไม่อ้วนฝนตกแล้วอ้วน ลูกสาวบ่นั่น ลูกสาวเพิ่น ไม่แต่สะอ่อนแต่ลูกสาวเพิ่นไม่เฮ็ดตุปูอยู่ เออมาแล้วพี่น้องฝนมาแล้ว ฝนตกค่ำอยู่ตลาดแล้วพี่น้องเอ้ย เออได้หยังน้อบาดนี้น้อมีหยังแน่น้อ แม่เฒ่าหนังบ่มีบ่แม่เฒ่า หนังเข้ม แล้วยางไปเอาทั้งพุ่นออกสั่น พอได้มีออเดอร์
หนังท้องเขียว
โอ้เดี๋ยวเมียนของกับพี่น้องฝนมาแล้ว คุ้มของสนั่นเลยบาดนี้ ไปท่านกับท่านบ่ท่านกับว่ากันไปบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอามาเลยแม่เอามาเลยไม่คุณลูกเลยสองถุง2 โลเอาจัดให้ไปใส่กับบังเงี้ยวพอบังเงี้ยวเอามานำอีก2 โลคือกัน ได้บักข้อ2 โลมานี่อีแม่นั่งนั่น โอ้บ่ซอยอีแม่บอกว่าสั่นฝนตกครับแล้วแม่เก็บไว้ก่อนเด้อ ได้แล้วทั้งปีแล้ว โอ้ยฝนจะได้แลนมาข้าวเดียวไปแล้วบัดนี้ โอ้ยจิโปมไม่ได้เฮาจิโปมโอ้ยจิโปมกัน ยังสวยๆเหมือนเดิมเมื่อวานในส่งป่าย้อนไปให้เพื่อนพี่น้องเอ้ย30 กิโลมื้อนี้บ่มีออเดอร์ได้ไหมถ่าซะก่อนนะแม่เนาะ <laughs> 30 กิโลจักสิฮอด บ่บุมื้อนี้ นะครับผม
เอาใส่น้ำแข็งอยู่บ่นะ
ใส่น้ำแข็งนี่เด้ผู้ใส่ให้นี่เด้ผู้นางนี่เด้ใส่ให้เมื่อวานนี่อัด ใส่สอบนึงมันวะโอเคโอเคจัดไปเฮา อันนี้แมงจี้โปม จี้โปมจี้โปม แมงแคงแมงแคงหน่อไม้สดๆนะครับเห็ดเพาะเออเห็ดเพาะเห็ดเพาะนี่เห็ดเผึ่งบ่มีเนาะมื้อนี้เนาะ เห็ดเผิงเห็ดเผิงบ่มี ปลาย้อน โอ้ปลาย้อนบ่ ปลาย้อนเดี๋ยวมื้ออื่นก่อนจังสิเอาถ้าฟังออเดอร์มื้อแลงก่อนเทื่อพี่น้องเพิ่นสั่งมาอีกเพิ่มเติม นะครับเนาะ ได้หน่อยได้หลายจังไดเดี๋ยวมื้ออื่นมาจัดการอีกเทื่อนึงก็แล้วกันนะครับปลาย้อนเด้อพี่น้องเด้อ คุ้มไปก่อนแม่ฝนสิตกค่ำ ใส่เห็ดเพาะนั่นไม่อยู่บ่
ไม่ค่ะไม่
อ่อนบ่
อ่อนเบิด
อ่อนเบิดเหลือแต่แก่ติห่วยแนวใดนะเนี่ยเอาดีๆเด้อ
มีอ่อนมีแก่
โอ้ยเอาเพิ่นจะได้อ่อนๆนะแม่
อ่อนๆต้องเฮ็ดฝ่ายอ่อนอย่างเดียว
โอ้เห็ดเพาะฝ่ายอ่อน แต่พี่น้องมันจะได้เห็ดเพาะหนังกันที่ล่ะ
มันก็พอดีกินน่ะล่ะจ้า
ถ้าเพาะเป็นเพาะหนังเนี่ยมันสิปนกัน
เด้อ
มันบ่มีอ่อน
ไป
อ่อนก็หลายแก่ก็ได้เพิ่งกัน
เพราะว่าฝ่ายเนี่ยถ้าแก่มันสิแตก
อ๋อผสมกัน
แต่ว่าแมนแต่ว่าถ้าหนังเนี่ยมันสิอ่อนกับแก่อยู่นำกัน
แต่ว่าไม่รับประกัน
ครับผมแต่ว่าการฝ่ายอ่อนอย่างเดียว
แม่นถ้าแก่แล้วมันแตกตับ
อ๋อแต่ถ้าเห็ดเพาะฝ่ายนี่คือมันต้องได้ล้างแบบละเอียดในจักหน่อย เห็ดเพาะหนังมันล้างง่ายเนาะ
มันก็รสชาติมันก็แซ่บ
ครับผมแต่เห็ดเพาะหนังสิแซ่บกว่าคือว่าล่ะว่า
ราคามันก็แพงกว่ากันอีก
ฝนตกนั่งยิ้มไม่บุ้ยอยู่พุ่นน่ะ ปวดเนาะ
มันหลบมันกลางเลยเลย
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยชีวิตแม่ค้า นะครับฝนมากก็ต้อง ทำใจนะจักหน่อยพี่น้องครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะพี่น้องเด้อ นะครับ ชีวิตแม่ค้าพ่อค้าก็จังซี่ล่ะครับบ่ลื่นกับหมอลำดอกพี่น้องหมอลำคือกันครับย่ำไปลำก็ นะครับแฮงลำบ่ได้เลยนะครับจัดลอยไปช่วงฝนตกแฮงโอ้ยพื้นหลังเวทีก็เปียก นะครับเทิงเวทีก็เล่นบ่ได้ย่านไฟช็อต คือกันพี่น้องครับบ่ลื่นกันครับชีวิตแม่ค้าพ่อค้ากับชีวิตหมอลำ ไม่ลื่นกันเลยเนี่ยนะครับต้องรักษาของเจ้าของไว้ แม่งแข้งกระย่านถือกน้ำปลาแห้งกระย่านถือกน้ำ เฮ็ดเพาะก็ถือกบ่ได้ ไม่ได้แนวถือกน้ำบ่ได้ <laughs> โอ้ เมื่อวานเฮ็ดเพาะใหม่ๆคือจังหลายอยู่ซั่นเด้ มื้อนี้คือจัง
นี่อยู่สองเจ้า
มีอยู่สองเจ้าเนาะมื้อนี้เนาะครับแม่เนาะ แม่ว่ามีสองเจ้าครับมื้อนี้นะครับเห็ดเพาะหนังมีสองเจ้าเห็ดเพาะฝ้ายมีเจ้าหนึ่ง เห็ดเพาะฝ้ายสิถือกว่าพี่น้อง นะครับแล้วก็สิอ่อนกว่าเห็ดเพาะหนังในจักหน่อย ครับผมเอาจังว่ากัน ให้ฝนเศร้ากันพี่น้อง ป๊าดโถ
หายังค่ะเฮ็ดพอก็มีแล้วจ้า
ป๊าดอันนี้คือล่างแล้วเป็นบ่แม่นี่ป๊าดโถงามๆพี่น้องครับอันนี้ล่างแล้วพี่น้องครับป๊าดโถ
จ้า มีแดดมันบ่มีเวียก
โลนึงเนาะแม่นี่เนาะ
จ้า
ป๊าดไปใส่ถุงจังสิคือใหญ่แต่บัดลูกเขาไปใส่ถุงน้อยๆขึ้นหน่อยอยู่
แน่
<laughs> มันเป็นน้ำหน่วยมันบ่เหรอ
น้ำหน่วย
ก็บ่ถือว่าอ่อนแห้งแก่แห้งเนาะแม่เนาะ
ถ้าหน่อยๆมันก็สิได้หลาย
จ้า นี่ครับพี่น้องครับเห็ดเพาะหนังก็สิมีแก่แน่นะครับนั่นดำๆนั่นอ่อนแน่ผสมกัน นะครับมันก็บ่อ่อนซะเลยทีเดียวเนาะพอเห็ดมันออกมาโดนแล้ว
จ้า จ้าแม่น ออกมาจ้ะ
เห็ดออกมาโดนมานานแล้ว แต่ว่าเห็ดเพาะหนังเนี่ย มันจะแก่ไว้เห็ดเพาะฝ่ายเนี่ยสิอ่อนแน่ช่วงนี้นะครับพี่น้อง เอาเบิ่งกันจังว่ากัน
ปลาในมันก็เลย
เบิดระบาดตัวล่างนั่น
แม่งอยู่โลกเคิงค่ะ
โอ้ยไปแต่เศร้าไงบ่ฝนเอ้ยบ่ทันได้ไปส่งของอยู่ ปาโถ ฝนฮ่ำตลาดพี่น้องครับมื้อนี้ครับ <laughs> ฝนดีทางเขมราชฝนดีทางเขมราชยามมาขึ้นกับบ่ตกเนาะบ่ได้นอนแสบๆเนี่ย พวกนั้นเพิ่นเตรียมเขียดแห้งไว้ให้แล้วก็มีทั้งนั้น เฮว <laughs> เตรียมไว้หันละเด้อปลารดเฮวเตรียมไว้ซะก่อนเด้อ <laughs> บ่ทันได้ย่างไปอยู่ย่างบ่ได้ฝนตกห้ำหัว ว่าสิไปเอาหนังเข้มให้เพิ่นนำนะครับได้บักคอแล้วแต่ว่าบักแง้วจะลอยมาแต่บ้านแล้ว นะครับแล้วก็สิมีหนังเข้ม นะครับมีเขียดแห้ง นะครับที่เพิ่นสั่งไว้นะครับ โอ้ยบ่ได้เอาห่มมาบัดนี้ ยืมห่มแน่เจ้าของ บ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยังครับ ผม มันถือบ่ได้ละสองมือมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถือบัดนี้แล้ว ครับผมครับผมอุ้ยปลาแดกปลาแดกถือฝนแล้วปลาแดกถือฝนแล้ว ปลาแดกตอนพี่น้องปลาแดกตอน มื้อนี้ สั่งมาประมาณสามกระปุกนะครับแต่ว่าอยู่บ้านมีพอดีก็เลยจัดให้เพิ่นก่อนนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นกันมีมาอีกเดี๋ยวสั่งให้นะครับพี่น้อง ปลาแดกตอนปลาน้ำโขง เศร้าแล้วบ่ โอ้ย มานั่งน้ำพี่ดอกเอ้ยมานั่งใกล้ๆพี่แล้วหนาใหญ่พี่ <laughs>
พอแล้วว่าหนาใหญ่
หนาใหญ่ๆอ่ะมัน ใหญ่สุแนวใหญ่สุแนว
ขายมักมี่นะลูก
นี่ครับพี่น้องเอาไปปลูกได้เด้อนี่เด้อ อันนี้คือผักกระแยงเอาไปปลูกได้ มีหากด้วย ยังนี่ยานาง ยานางยานางเหี่ยว บักม่วงสุก โอ้ยไปจะได้นั่งใกล้กันคือปะ คือโยนมา เดี๋ยวไว้กล้องพี่น้องมาก่อน คือกันบ่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งหัวมาทางหลังนี่คือหัว
หน้าใหญ่กับหน้าน้อยๆคือกันบ่พี่น้องแต่ว่าเบิ่งผัวก็เจ้าให้แน่เด้อ
ยังว่าแน่อยู่แม่ว่าคือหัวสิแตก
เบิ่งผัวก็เจ้าได้เด้อพี่น้องเอ้ย
มาคุณมึงคุณมึง
ขัดเพิ่นมาทางหลังก็สิว่าโอ้ยหลบฝนซื่อๆดอกครับ ไป
นั่นนะหาแนวแก้ไว้ได้
ไปไปไป ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
จ้าอ้ายโชคดี
จ้าโอ้ย
เมื่อเนาะ
บ่แม่นสิมานี่สิมาเอาเขียด
มีอยู่สามคู่เอาอยู่
โอเคเอาไว้หันละเอาไว้หันละเดี๋ยวไปเอาหนังก่อน อันนี้เอาส่งเพิ่นก่อน ปลารดให้ทาซะก่อนเด้อปลารดเด้อปลารดเด้อ มืออื่นคาดว่าน่าจะได้เอา
โอ้ยอื่นพอดีมีตัวใหญ่
มืออื่นพอดีมีตัวใหญ่ว่าแต่พี่น้องเอ้ย แม่นบ่เขามาใหม่บ่มืออื่นมีตัวใหญ่แม่นบ่ จองไว้ก่อนเลยพี่น้องเอ้ยมืออื่นปลารดมีแต่ตัวใหญ่ครับ มื้อนี้ถือฝนแล้วพี่น้อง ปลารดปลารดนี่ โอ้ยเดี๋ยวมืออื่นพ้อกันมืออื่นพ้อกัน ถือฝนมื้อนี้มืออื่นสิได้ตัวใหญ่กว่านี้เพิ่นว่า ห่วยปลารดหรือใบไผ่นี่โอ้
ไป
<laughs> ว่ามันเสียบใบไผ่ใส่มันคือใบไผ่แต่สินี่ <laughs> มันนั่นคือกันอยู่ปลารดกับใบไผ่นั่น จองไว้จองไว้มืออื่นมืออื่น จวดจัด
ไอ้ลอยเอ้ย
จ้าเหรอ
กบใหญ่
เฮ้
หน้าตัวใหญ่
ปลาสม ปลาสมนี่ ปลาสมนี่บ่มีออเดอร์เลยครับผม
มีหอยกระต่ายนี่ไปกับว่าเนา
โอ้ยหอยกระต่ายไปกับบ่เน่าแล้ววะ
สามมือยังคือเก่า
คุ้ มขายอย่างเดียวเท่าแม่ก็ดี <laughs> เอามานั่งข้ามข้างได้อย่าปวดหายบ่ โอ้ยฝนตกค่ำอย่าปวดหายแล้วพี่น้องคอยทั้งนั้น สงสัยแม่เป้งบ่ออกหลายมือ แม่เป้งบ่ออกหลายมือพี่น้องเอ้ย โอ้ยเอาไปหาแม่เป้งก่อนสนะ โอ้ย หมวกก็บ่ได้ใส่ฝนก็ตก
เหลือหากองนี่
นี่ไหวก็มีคือเก่าน่ะ
จังไดมาเว้ากัน
บักหอยบักเฮยเนี่ยโอ้ย แม่เป้งก็บ่มีออเดอร์ขนาดจะเหลือหากองสุดท้ายซ้ำ
หากองคือ
เสียดายเด้เนาะถ้ามีออเดอร์ใครอยู่นะพอได้จวดจานให้พี่น้องนำอยู่ ใหม่ๆสดๆเพิ่นเอามาสู่มือพี่น้องครับ ของสดทุกวันเพราะว่า วัตถุดิบวันต่อวัน หัวเชียงไข่เนี่ยก็สดนะครับพี่น้อง นี่ใหม่ๆสดๆเลย เฮ้ลืมตัวหนังเข้มไหมจักมัดเนี่ย
หนังเข้ม
หนังเข้มมัดหนึงนะลืมเกือบตัวนี้
ตั้งแต่บ่มา
บ่ดักแด้บ่มีครับผม
เกียดแหง
เกียดแหงนี่บ่ได้ใส่ครับเพราะว่าใส่ โอเคหนังเข้มยังหลาย ลืมข้าวเลยหนังเข้มพี่น้องเพิ่นสั่งมามัดหนึ่งนะครับ เอา เนี่ย เดี๋ยว จะได้ระบาดนี่ รถคอยจอดใส่ระบาดโอ้จอดนี่ เอาสิไว้ไปส่งของก่อน จังสิโง่มาใหม่พี่น้องเอ๋ยไปเอาเห็ดเพาะน้ำ จวดจัดจะหน่อยก่อนโอ้ยว่าสิจกเงินใจค่าหนัง อันไปเอาเห็ดเพาะก่อนเนาะสันเนาะ
จ้า
จ้าจ้าจ้า
จังได๋ก็เฮ็ดโลดจ้า
จ้า เอาเห็ดเพาะว่าจังไดเท่านั้นว่าจังได งามติดอกจังไดหั่นโอ้ดอกงามๆดอกใหญ่งามๆทั้งนี้เด้ทั้งนี้เด้
ทางนี้อ้อ
โอ้ทั้งนี้ว่าดอกอะไรงามๆ <laughs> โอ้ยนอนายแต่นอบัดนี้เอาสิเอาสิเอาผู้ละ2 โลไป เพื่อการบ่เสียเปรียบกัน พี่น้องสั่งมา4 โลนะครับเอาผู้ละ2 โลไปลองเบิ่งว่าของผู้ใดสิอ่อนหลายกว่ากัน ทางนั้นว่างามๆทางนี้ว่าอ้อ
อ้อได้ดอกน้อย
เอาดอกน้อยๆนี่เนาะครับเนาะ เอาโอเค คนละ2 โลพี่น้องเอ๋ยนะครับ
เมื่อจนมาแล้ว
นี่นะครับเดี๋ยวไปล้างให้เท่าแม่หนึ่ง จังสิส่งเพิ่นนะครับ เอาไปล้างก่อนแล้วก็ไปหนึ่งจังสิส่งนี่นะครับตัวเพิ่นล้างแล้วก็มีนะครับนี่ เนี่ยครับ
แล้วโลกเครื่องมาบ่ล้างแล้ว
โอ้บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวให้เท่าแม่ล้างเอาจ้าขอบคุณครับเอาคนละ2 โลเนาะ มาแม่มาคนละ2 โลเท่านั้นละมาเนี่ย มีออเดอร์เฮ็ดเพาะ4 โลมาเนี่ยจวดจาดฟาดบึ้มไปยาว